เวลาเราโพสต์ Facebook ลงไปเนี่ย มีใครสงสัยไหมครับว่า Facebook เนี่ยเขาส่งไปให้ใครดูบ้าง ถ้ามีใครสงสัยพิมพ์คำว่าสงสัยมาหน่อยครับ อ่ะน่าจะมีคนสงสัยเยอะใช่ไหมครับ ถ้ามีคนสงสัยไปดูกันเลยครับ กด Facebook ขึ้นมาครับ ทีนี้ เวลาที่เราจะพิมพ์โพสต์อะไรลงไป ตรงนี้ครับ มันจะบอกว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ เราก็แตะไปใช่ไหมครับ แล้วเราก็พิมพ์คำโพสต์ไป ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือว่าเป็นคำต่างๆก็ตามนะครับ อันนี้ในที่นี้ครูหนึ่งจะพิมพ์คำว่าทดสอบนะครับ ทดสอบนะแล้วก็เพิ่มเติมให้อีกนิดนึง ใส่รูปเข้าไปซะหน่อยดีกว่า ใส่รูปเข้าไปนะครับ ก็จะเอารูป อะไรดีเนาะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวครูหนึ่งหารูปก่อน เอารูป โล่รางวัลพิมพ์โพสต์ใส่รูปไปแล้ว หรือจะไม่ใส่รูปก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมมาดูตรงนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมสงสัยว่าโพสต์ตัวนี้ของท่านผู้ชมเนี่ยเวลาโพสต์ลงไปที่ Facebook แล้วเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนเลย ถ้ามันเป็นรูปโลกแล้วเขียนว่าสาธารณะแบบนี้ แสดงว่ามันจะไปทุกคนเลยครับ ไปทั่วโลกเลยนะครับ ถ้ามีใครที่ไม่ได้รู้จักเรานะครับ โพสต์ตัวนี้ก็ไปหาด้วย แต่การที่จะไปนั้นมันจะต้องถูก ไปด้วยการแชร์ต่อออกไปเรื่อยๆ ดังนั้นเราจะต้องมาดูตรงนี้ให้ดีก่อนครับว่าเราอยากให้คนทั่วโลกเขาเห็นหรือเปล่ากับโพสต์ที่เราอยากจะโพสต์ลงไปนะครับ ถ้าเราไม่อยากเห็นให้เรามาแตะตรงนี้ครับ เขาจะมี list เมนูให้เราเลือกเห็นไหมครับ สาธารณะหมายถึงทุกคน ที่ใช้ Facebook ถ้าเขาได้รับเพื่อนของเพื่อนต่อมา ก็จะเห็นตัวนี้ ดังนั้น เราอยากให้ใครเห็นตัวแรกให้ทุกคนเห็น ตัวที่2เพื่อนเท่านั้น ถ้าใครไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราใน Facebook เขาจะไม่เห็นโพสต์ตัวนี้นะครับ ดังนั้นเขาต้องมาแอดเป็นเพื่อนก่อนนะครับ ข้อที่2นี้ ข้อที่3ครับ ยกเว้นเราสามารถให้ทุกคนเห็นได้ ยกเว้นใครบางคนก็ได้นะครับ เช่น เราต้องการให้ทั้งโลกใบเนี่ยเขาเห็น แต่ไอ้เพื่อนนายกเนี่ยไม่ต้องการให้เห็น เราก็มากดเลือกตัวนี้ แล้วก็เลือกคำค้นหาชื่อใน Facebook ของเพื่อนนายกคนนั้นใส่เข้ามา มันก็จะถูกยกเว้น เขาจะไม่เห็นโพสต์หรือข้อความนี้เลย ดังนั้น ท่านผู้ชมก็มาเลือกตามความเหมาะสมได้เลย ในที่นี้ครูหนึ่งจะเลือกเป็นแบบทุกคนเลย สาธารณะแบบนี้ เมื่อเลือกเสร็จเราก็มากดตรงนี้ครับ เรียบร้อย ทุกๆ ครั้งที่เราโพสต์เราจะต้องมาดูตรงนี้ก่อน เพราะว่าวันที่ผ่านมาเราอาจจะไปเลือกเฉพาะเพื่อนหรือเลือกจำกัดเพื่อนไว้อยู่ก็ได้ ดังนั้นเราต้องมาพิจารณาตัวเราเองก่อนว่าก่อนที่เราจะโพสต์เนี่ยเราต้องการให้ใครเห็นบ้างนะครับ ในที่นี้เราต้องการให้เห็นทุกๆคนเลย เราก็เลือกสาธารณะแบบนี้ หลังจากนี้แล้วเราก็กดโพสต์เลยครับ โพสเลย รออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะพาไปสรุปให้ดูครับว่า แล้วไอ้โพสตัวเนี้ย มันไปอยู่ตรงไหนของ Facebook เรา แล้วเราจะตามไปลบออกยังไง หรือตามไปแก้ไขยังไงอ่ะ เนี่ยหลังจากที่โพสแล้วนะครับ มันจะมาอยู่แบบนี้เห็นไหมครับทีนี้ เราโพสไปตั้งหลายวันหลายเดือนหลายปีแล้ว เราอยากจะไปตามหามันนะครับ ซึ่งมันไม่ได้อยู่หน้าฟีดแบบนี้หรอก เพราะว่าเราเพิ่งลงวันนี้มันก็เห็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับทีนี้วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนเราที่ติดตามอยู่เนี่ยมันโพสต์ Facebook เยอะมากเลย มันก็มาบังไอ้ข้อความตัวนี้ของเราแน่นอนนะครับ ดังนั้นเราจะไปตามดูกันครับว่าไอ้โพสต์ของเราที่เราลงไปเมื่อหลายเดือนก่อนปีก่อน มันไปอยู่ตรงไหน เพราะว่าเราต้องการจะไปแก้ไขข้อมูลหรือลบทิ้งนะครับ ดังนั้นวิธีแก้ง่าย ๆ ครับ เดี๋ยวกดออกไปก่อน ไปที่ Facebook สังเกตเห็นไหมครับว่าโพสต์เมื่อสักครู่เนี่ยมันหายไปแล้วนะครับ เพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราติดตามข้อมูลข่าวสารบน Facebook เยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่เห็นโพสต์ของเราที่โพสต์ออกไปเลยเห็นไหมครับเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นโพสต์ของคนอื่น โพสต์เมื่อสักครู่ที่เราโพสต์ไปไม่เห็นเลยเห็นไหมครับ ดังนั้นวิธีที่เราจะตามหาโพสต์ของเราได้ให้ทำแบบนี้ครับ ไปที่ขีด3ขีด ไปที่ดูโปรไฟล์ของคุณ ทีนี้เราก็จะมาในหน้าส่วนของฟีดก็คือหน้า Facebook หลัก ไม่ว่าเราจะโพสต์อะไรลงไป รวมถึงเพื่อนแท็กเราด้วย มันจะมาอยู่ในหน้านี้ เลื่อนไปครับ เลื่อนไป นะครับ เห็นไหมครับ นี่ที่เราเพิ่งโพสต์ลงไปเนี่ยครับ มันมาอยู่ตรงนี้เอง เห็นไหมครับ แล้วทีนี้เราไม่อยากให้คนอื่นเห็นแล้ว วิธีง่าย ๆ ครับ ให้มากดที่จุด3จุด ตรงโพสต์ของเราเนี่ย แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ ย้ายไปที่ถังขยะ เลือกย้าย เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ไปที่ถังขยะแล้วนะครับ ทีนี้มันยังอยู่เห็นไหมครับ วิธีครับให้เราปัดเลื่อนลงมาครับ แล้วลากมาล่างสุด แล้วมันจะมีวนๆนะครับวนๆอีกทีหนึ่งเนี่ยครับ เพื่อเป็นการอัปเดตหน้าฟีดของเรา แล้วเลื่อนขึ้นไปดูครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าโพสต์ตรงนั้นหายไปแล้ว ดังนั้นก่อนที่เราจะโพสต์อะไรเนี่ยเราก็ตัดสินใจให้ดีครับว่าข้อความต่างๆ เหล่านั้นเหมาะสมกับบนโลกใบนี้ที่เราอยากจะเอาลง สรุปง่ายๆว่าในวิธีนี้ที่ครูหนึ่งพาพวกเรามาดูเนี่ย เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเราโพสต์ Facebook อะไรลงไปแล้ว ใครเห็นบ้าง เรากลัวว่าคนนู้นคนนี้จะเห็นหรือเราโพสต์ไปมันไม่ถูกต้องถูกเรื่องถูกราว หรือโพสต์ซ้ำๆซากๆแต่ละวันเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้ด้วยวิธีการกดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์อย่างที่ครูหนึ่งแนะนำในคลิปนี้ แล้วเราก็กดลบออกไปได้เลย เอาวิธีนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์แล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆได้ทราบกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ